นั่นไง hard work
เฮ้ย
เอ้ยไฟลุก ฮอลแลนด์
ฟอนได้เหรอ โอ้โหเป็นไงบอกแล้วแพ็คนี้ของดี
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ หน้าม้าการีน่าไม่ทำให้ผิดหวังบอกเลย สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการติดเต๋า XFC Online นะครับ กับกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือ 23 Hard Worker Grade 8 เจมือทองแล้วก็เต๋าหน้าม้าการีน่านะครับผมวันนี้พี่เจใส่เสื้ออะไรฮะ
เสื้อเลสเตอร์ครับ
เลสเตอร์นะครับนี่คลาสสิกนี่ก็เลสเตอร์เหมือนกันนะครับนี่
รู้จักไหมครับ เลสเตอร์ไหนเนี่ย
บอกเลยว่าตอนนี้เปลี่
หมาป่า
ยนมาเชียร์เลสเตอร์ 100% แล้วแมนยูไม่เชียร์แล้วเชียร์ไม่ขึ้นจริงๆนะฮะเรามาเชียร์เลสเตอร์
โอเค
100% ดีกว่าเพราะเดี๋ยวสิ้นเดือนตุลาเนี่ยเลสเตอร์เจอแมนยูเลือกข้างนะครับเชียร์เลสเตอร์ครับ แน่นอนครับแล้วก็ฝากทีมคนไทยของเราด้วย
ให้บอลเลยเสมอครับ นี
เฮ้
่
ย
เสมอ
เจเดอโอเคมาวันนี้จัดไปครับ 20,000 บาท
ไปกดทีเดียว10รอบตึ๊ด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 อย่างนี้เลย
ยืนยัน เราเอา2อันไหมดาบ120
ได้
หรือว่าดาบ50อันเดียว2อันเดียวนะ
แล้วเราลองเปลี่ยนบ้างเพราะเมื่อกี้เรารับไปแล้วรอบนึงจะได้หลากหลาย
แล้วก็อันนี้ไหม104โอเคจัดไปครับบวก8แน่นอน
ตุ๊ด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 กดได้4ใบ
ได้4ใบแล้วก็ยืนยันครับ จัดไป แล้วก็อันนี้
ตึ๊ด
โค้ช
ตึ๊ดตึ๊ด
โอเค รับทั้งหมดจัดไป
รับประมาณ10วิ1 2 3 4 5 6 7 8รับตังค์ก่อนนะมีอยู่192
ไปครับ
เรารับอันเยอะๆก่อน
2 ล้านล้านประมาณนี้จาก192เป็น214อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเปิดนะครับก็พี่เต๋ากับเจนะครับก็ขอแสดงความ
ดุม
เสียใจจริงนะครับกับครอบครัวนะครับที่เกิดเหตุการณ์ในวันนี้เลยเนาะ รถบัสทัศนศึกษานะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคมา เรามาเปิดกิจกรรมกันดีกว่าแล้วก็ตอนนี้เจเห็นนักเตะใหม่หรือยังครับที่เพิ่งเข้ามาคนนี้คุ้นๆเลยรู้จักกันดีรีซอร์ธีรเทพนี่
บวก 8 นี่
บวก 8นะครับรับที่ Battle Pass น่าจะเป็นให้เช่านะ
ใช่14วัน
14 วันไปลองเล่นพี่รีซอร์กันนะครับ stat 122อ่ะ
โอ้โหด
ยังโหดขอไปดู stat ได้ไหม
มาละ
ธีรเทพวิโนไทยครับโอ้โหคนดักซื้อเต็มเลย อ่ะ ฟูทีมชาติไทย
โอ้ทีมชาติไทย
เฮ้ยโหดอ่ะ speed ต้น139นะพี่ซอนอ่ะ
โอ้ เลี้ยงบอลอย่างแบบผิวจัด
แต่ตัวจริงเนี่ยเขายิงไกลดีมาก
ตัวจริง
ไปดูยิงไกล134โอเคเหมาะสมทักษะเต็ม
โหทักษะ skill เยอะมาก เยอะกว่านักบอล
โคตรโหดอ่ะ
เยอะกว่านักบอลในพรีเมียร์ลีกบางคนอีกระดับดีซอร์เนี่ย
แน่นอน
เก่งอะ
เขาเคยเป็นกัปตันทีมชาติไหมน่าจะเคยนะมาเราเปิดแพ็กกันดีกว่าครับอันนี้เปิดไรเกลือใช่ไหมพี่เจ
ใช่เปิดไลเกลือ
ไอคอน stat 112 ปั๊บโอ้ปีโรเอาบวก5ไหมบวก5ดาว50โอเค
ได้โรนัลดินโญ่ครับ เปิดไปเลยเนาะ
เปิดเลยครับไม่ต้องคัด
2ใบเลย
2 ใบเลย
เจมส์แมดิสันบวก8นะ
ส่งบอลไลน์ป่ะ
อยากได้ไหม บูเอนเดีย
เจมส์วอร์ดพราวส์ดับ10ดับ10ดับ10ฮารุดับ10โอเค
นับ10นี่เรา บูโน่นะครับทุกคนบูโน่
อย่ามานะบูโน่ไม่เอา
บูโน่
ไม่เอา
ซอนอุซาก้า
ซอนโอเคชาก้าโอเค เอา6-8ก่อน
มีสองอันออกมาอ๋ออันนี้หลายปีกว่า
อันนี้
ก็มีใบเดียว
จัดไปครับเจมือทอง ใบแรก ของกิจกรรมนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮิบ hard work ใครเอ่ย68มาไฟลุกโอ้
โอ้ เออโอโอเคเราเก็บเรียบ
มา พี่เต๋านะทีนี้
คนละใบ
ไปครับ
อย่าบอกนะว่าได้บูโน่บวก8
ไปครับฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยไฟลุกฮอลแลนด์
ฟานไดเหรอเรื่องของฟานไดบวก8เหรอ
มีเหรอ
อุ้ยมีอูฟานเดอร์เฟน
โอ้ผมเช็คเอง
ตัวนี้ที่วิ่งไล่ยิงแมนยูยังเก่งเลย
ก็ที่
วิ่งอย่างเร็วเลยที่มันวิ่งเข้ามาเปิดลูกแรกอ่ะ
ลูกแรกที่หลุดมา
มันไม่ได้บวก8อ่ะ
เซนเตอร์แบ็กอะไรล่างกัน
มันวิ่งเร็วมากครับมันวิ่งเร็วมากคนเนี้ยตัวเนี้ย
กองหน้า เข้าใจก็วิ่งเร็วไงแมนยูเอาไม่ทันเลย
วิ่งเร็ว เปิดต่ออย่างนี้ต้องมาคู่กับบูโน่เพราะว่า
ใบแดงอะ
ตรงข้ามกัน
โดนใบแดงกับบูโน่
ฮึบไฟลุก
เอา
อุ้ย
ใครเอ่ยออสการ์
ทำไมมือไม่ทองเลยวันนี้
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมมึงไม่ทองเลยอ่ะตอนนี้เราเหลืออีก10ใบนะครับไปลุยกันต่อแต่ต้องพูดก่อนว่าเลสเตอร์เนี่ยฝากเชียร์ด้วยนะครับทีมคนไทยของเรานะฮะตอนนี้ฟอร์มก็ยังไม่เคยชนะใครเลยแข่งมา6นัดนี่อยู่3แต้ม4แต้มประมาณนี้แต่ยังไม่อยู่โซนตกชั้นนะ
ใจเย็น ชนะ เดี๋ยวก็ชนะยาวแล้วหลัง
เดี๋ยวก็ชนะแมนยูก่อนอะตอนเนี้ย
ชนะทุกทีมแพ้ลิเวอร์พูลทีมเดียวโอ้โห
เอา โอเคยอม
เนี่ย
ชนะทุกทีมแล้วแพ้ลิเวอร์พูลทีมเดียวก็ได้ยอมฝากเชียร์ด้วยนะครับทุกคนเลสเตอร์ของเรามาเป็น friend บอลกันนะครับไปลุยผมไม่เชียร์แมนยูแล้วผมเชียร์เลสเตอร์ละ 100%
แมนยูช่วงนี้กำลังเก่งเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปใบนี้เพื่อ
การันตีบวก8
จัดไปครับ
PLN โผล่มาแน่ตอนนี้
แต่ 101พี่ว่าต้อง hard work แหละนั่นไง hard work อังกฤษเซนเตอร์แบ็กแม็กไกวเหรอ
ไม่มี
ใครแม็กไกว hard work ป่ะ
จอห์นสโตน ไดเออร์อุ้ยอุ้ย
ไดเออร์โอ้ 120
ไดเออร์
โอเคโอเค120ก็ถือว่า so so อันนี้
แอดออกแล้ว
อันนี้จากการแลกตั๋วนะครับ
ใช่ครับ
ได้มา680กว่าได้มา4ใบ
ใช่4ใบ
มาดูกันว่า จะ work ไหม
เฮ้ยทำไมมันการันตีบวก8ทำไมโอ้โห
มันทั้งหมดไง
อ๋อมันอ๋อ
มันทั้งหมดไง
ไม่รู้ว่าได้ตัวอะไรบ้าง
แต่มันต้องได้ดีดีเพราะว่า
ได้ดีสิโอ้
ไฟลุกหน่อยครับไฟลุก
มีมัน มันเป็นอย่างนี้
อย่าบอกนะว่าจะเกลือ ไม่นะ เราไม่เคยเกลือนะเจเรา ล้านล้านแตกมาหลายคลิปแล้วนะ
มันไม่เกิดได้ตัวนี้ดีแล้วตัวนี้ดีแล้วไปไฟลุกก่อน
โอ้โห ที่แรกมาคืออะไรครับเนี่ย
มันออยนี่มา
เอา104 2ใบ ได้ครับ จัดไป
มาคนละใบเลย
อันนี้โหดแน่นอนจัดไปฮะ
ขอสูตรครับกดก่อนแล้วเมาส์หาย
ปึ๊บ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  กดตรงไม่โทรนะเมาส์หาย
อ่ะหลอกยังไม่หาย
อ้าว
อ้าว
เปิดเลยเหรอ
สูตรใหม่
เฮ้ย
สูตรใหม่ดู
ไฟลุกครับ ดูก่อนกองหน้าไหม CDM น่าจะโหดอยู่นะ
โลโลโลซีโล
โลซิล่า300,000 ล้าน
ยังไม่ลั่น
ยัง ใบนี้ลั่นแน่นอน
จัดไป ขอแบบ ตึงๆ
จัดไป
อุ้ย
นี่
แพงอันดับหนึ่ง
ไฟลุกครับมา สเปน CM โหดอยู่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 
อุ้ย
ไม่โหด
แอตเลติกบิงเบา ดีเกรเตรีย
100 ล้านดับ120เราต้องคัดนะ
คัด นี่คัดตัวต้องคัดไหมไม่ต้องเรียงมาให้แล้วนี่ ไม่อยากได้ตัวเนี้ย
โซบอสไลน์อ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ด้วยตัวนี้ตัวนี้
บูโน่เจมแมดิสันได้ฟูเลสเตอร์ได้
ตัวนี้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 
เทนเหรอเทนเรามีแล้วปะ
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มี
ปีนี้ยังไม่มีใช่ไหมซอน
ไม่ใช่ปีนี้ เอเซ่เอเซ่
เอเซ่ก็โหด ไป
ไป
คนละใบครับเจมแมดิสันก็ได้ไป ขอโหดใบแรกครับผมดาบ120ใบละหมื่นของเรา
มาลาบาเฮ้ยใคร
ไม่ใช่กองหน้า
ลูก้า โอ้นิซูซิโวนิซิโว
โอนิซิวูอันนี้ออสเตรีย
ออสเตรีย
ออสเตรีย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เต๋ามากับ อังกฤษ and ฮังการีขอฮังการีอะธงฮังการี
หน้าม้าการีน่าไม่ทำให้ผิดหวังครับบอกเลย จัดไปครับ
เฮ้ย
หน้าม้าการีน่า
ทำงานแล้วทำงานแล้วทำงานแล้ว
ไปโอเคมา
เฮ้ย
สเปน CM ประตู500 ล้านแน่นอน โอ
โอ้ไม่ถึง
้ หน้าม้าการีน่าไม่ทำให้ผิดหวังครับบอกเลย
พี่เต๋าเจ๊งแล้ว
โอ้ดาว 120 บาทจะเจ๊งแล้วเหรอ
เจ๊งแล้ว
อยู่ที่ใบนี้แล้วนะ
หน้ามาไม่ทำงานมาเปิดเลย ไม่รีรอ
อ่ะ คลิปนี้ให้เจมือทองเปิดเลยแล้วก็อย่าลืมไปดูนะครับหนังใกล้เข้าโรงแล้วตอนนี้
วัยเป้งสองครับ
วัยเป้ง2นักเลงขาสั้น
วัยเป้ง วัยเป้งนักเลงขาสั้นสอง23 ตุลา
เดี๋ยวขึ้นโปสเตอร์ให้เดี๋ยวขึ้นโปสเตอร์ให้นะครับผมก็ฝากติดตามผลงานของเจด้วยนี่เรื่องแรกในชีวิตเลยนะครับกับเส้นทางบันเทิงนะครับฝากด้วยตอนนี้เป็นดาราและเป็นนักแสดงแล้ว
นี่ นี่
นี่ต่อไปต้องเรียกไม่ใช่เจมือทองแล้วต้องเรียกเจแปนวัยเป้ง
นี่
อ่ะ JP วัยเป้งครับ
ครับอะไรครับ
ไอ้เปิดแล้วเหรอ
โอ้เอา กดแล้วเหรอ
ไอ้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปครับ กองหน้าโอเค
มิโตวิชมิโตวิชมิโตวิชอยู่เอาฮีลาวนะครับใช่หรือเปล่าใช่
โคตรโหดตัวนี้
ตัวนี้โคตรโหด
ล้านล้านแตกครับ
นี่หน้าม้าทำงาน
เจมือทองครับหรือว่า JP ไวเป้งนักเลงขาสั้น2เฮ้ยคลิปนี้
ไปเอามาอีก
ไม่เกลือนะครับไม่เกลือ
เอามาอีกเอาไปอีกแพ็คหนึ่งเลย
ไอแพ็คเนี่ย
เออเจ๊บอกแพ็คนี้ดีนะ
จริงเหรอมิโตวิชอ่านดูว่า
มันจบสกอร์ดี
บวก7ยืนตำแหน่งดี เคยอยู่ฟูลแลมเฮ้ยโอเคไอแพ็คอ่ะ
เผื่อแล้วพี่เต๋าเปิดเผื่อหน้าม้าทำงานอีกตัว
จริงไหมเนี่ย
จริงโหอีกแพ็คเลยเผื่อไม่จบเผื่อได้ท็อป
ไม่จบคลิปนี้ 30,000 นะครับ จัดไป
มันไม่ได้อยู่ที่แลกตั๋ววะมันอยู่ที่รับข้างล่าง ใช่ป่ะ
JP ไวเป้งครับ
10,000ก็กด5รอบ
5 รอบเอาครับ JP คลิปนี้ไม่จบง่ายๆนะครับจัดไปนะครับคลิปนี้ 30,000 บาทนะครับโดย
ไปรับ
JP นะครับเพราะค่าตัวเขาเอามาลงนี่หมดแล้วนะครับ
อุ้ย ก็ว่าอยู่ตังหายไปไหน
จัดเต็มครับรอบนี้จัดเต็มเต็มแต่ตอนนี้บอกเลยว่าคลิปนี้นะครับไม่เกลือแน่นอนนะฮะ
ไม่เกลือครับไม่ผิดครับ
เอา101ก่อนบวก8แน่นอน
ได้ไปเลย
จัดไปครับ
ไปไม่ต้องรีรอ
ยังไม่จบนะครับคลิปนี้ อย่าเพิ่งปิดนะครับอย่าเพิ่งปิดโอ้ยซิโซโก้
เราไปพวกนี้เราไม่ลุ้น ตูต้าพวกนี้มันเอ้ย
อันนี้ต้องลุ้นนะ
ลุ้น
อันนี้ต้องลุ้นหน่อยนะอ่ะไม่ให้เจเปิดเลย
ได้
เจแปนไวเป้งครับ อันนี้สูตรไหนครับเนี่ย
สุด กดที่ไม่โทรครับ
ไม่โทรแล้วก็
แล้วก็เมาส์หาย
เมาส์หาย
แล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้นแล้วก็กด
ไอ้สูตรใหม่
ไอ้ สูตรใหม่บอกเลย
เมาส์หายมาแล้วก็เลื่อนขึ้น
สูตรนี้ตัวดีสูตรนี้ตัวดีเลยดู
ไปแล้วครับไฟลุก เฮ้ย CM
เกย์
โหดนะเนี่ยเกย์เหรอ
ชื่อกานาเกย์เอาไม่ใช่อุ้ย
ใครวะเนี่ยคริสตัลพาเลต
ซิตันทะเลอะตัวนั้น มา
ขอเปิดไลเกอร์ก่อนเปิดไลเกอร์ก่อนดาม50 test ก่อน
ได้ไรเกลือ สรุป
test ก่อนว่าราม 50บวก5ได้อะไร
อันนี้ได้ตัวดี ได้แบบได้ซอนอะไรเงี้ย โอเค
ไลเกอร์มิโตวิดถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ย
Subscribe ให้พี่เต๋าแล้วก็เจด้วยนะครับผม
เราต้องรวมพลังกันกดนะ
มากดพร้อมกันเลย
ใช่ต้องรออะไรก่อนไหมหรือไม่ต้องรอ
ก็ ไม่ฝากอะไรทั้งนั้นนะครับฝากเชียร์เลสเตอร์ก็พอแค่นี้นะโชว์เสื้อหน่อย นี่2แบบนี่อันนี้แบบเรโทร รุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะครับมารวมพลังกัน
ใช่ รวมพลัง
พร้อมนะ1 2 3เอ้ยกดแชร์ก่อนกดแชร์ก่อน
สองสาม
สูตรเดิมกด1รอเมาส์หายแล้วปล่อยนะ กด1แชร์ไว้ครับเมาส์หายปล่อย
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยแล้วครับ
นี่โคตรดีตัวเนี้ย
ดาบ50ใคร
ดูดิ
บราซิล
ดูดิก่อนนะ
คนนั้นใคร อะ
โอ้โห เป็นไงบอกแล้วแพ็คนี้ของดีกาเบรียลเจซุส เจซุส
เจซุสครับนี่ยกมือให้เลย
เจซุส ตอนแรกนึกว่าจะได้เอนริกวินิซิอุสเลยฮะเจซุสเลย
โอ้ย บราซิลมาเลยนะตัวนี้อย่างโหด
บราซิลนี่โคตรโหดนะครับฟูอาร์เซนอล
โอ้ยคลิปนี้ขอสัก1,000 ไลค์ได้ไหมครับ
ต้องมี
ขอสัก 1,000 ไลค์นะฮะวันนี้ถ้าไม่ได้ถ้าเจไม่ยุเนี่ย
ได้แค่มิโตวิชนะ
เอาไม่ต้องอันนี้นี่แอคหน่อย
เอามายืนคู่มิโตวิชตัวนี้ยืนคู่หน้า
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ2ใบติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเปิดกิจนี้ให้เลือกดับ50นะครับ
ใช่ครับ120อย่าไปเปิดนะครับ
150 120อย่าไปเปิดนะครับ
นี่
โอ้ยก็เปิดยากจบสกอร์140ได้กองหน้ามาใหม่แล้วครับนี่เจซุสถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ย
Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย